สวัสดีค่ะปักกี้นะคะ
ปองค่ะ
เพื่อนค่ะ ค่ะ วันนี้พวกเราก็จะมากินข้าวกันนะคะ ข้าวในวิไลค่ะ ร้านในวิไลของเรา
เป็นแกงราดข้าวหรือข้าวราดแกงแกงราดข้าว
น่าจะแกงราดข้าว
ค่ะวันนี้ก็ได้เป็นลาบหมูไก่ทอดแล้วก็มีน้ำพริกกะปิค่ะแล้วก็มีแตงกวาค่ะ
ค่ะของฟ้าก็จะเป็นผัดผักนะคะ แล้วก็แกงฟักทองกับไก่นะคะ
มาเสียมกะเพราไก่ค่ะ แล้วก็ยำ
เป็นเมนูที่ในโรงอาหารเนาะขอให้แบบทุกคนกินกัน
กินมา3 ปีแล้ว
ใช่
จานเท่าไหร่จ้ะลูก
จานละ25 บาทค่ะ ถ้ากับข้าวอย่างเดียว20 บาทค่ะ
ถูกนะ
ถ้าสองอย่างก็25ค่ะ
คุ้มกว่ากินข้างนอกเนาะข้างนอกแบบ
ใช่ประหยัดไปด้วย
ราคาแรงอันนี้ลาบหมูนะคะ
<laughs> หิวหิวข้าวแหละ
อร่อย
เพื่อนก็ยังไม่ได้กินข้าวเช้านะคะ
หมูทอดน้ำจิ้มกะปิ
อันนี้มากินยั่ว
ทุกร้านก็จะมีน้ำพริกแถมให้เนาะ
ใช่ค่ะ
ๆใช่ค่ะเขาวางไว้เลย
แล้วก็อร่อยด้วยนะคะไม่ใช่แบบ
มีแตงกวาเราอยากตักเท่าไหร่ก็ได้
น้ำเชิญแขนเนาะ
สวยแขนมาซาน
คนไม่หมดแล้ว มีนอกจากมีน้ำจิ้มกะปิแล้วก็ยังมีพริกน้ำปลาด้วยนะคะเวลาแบบคนชอบกินอะไรแบบเวลาสั่งกะเพราอย่างเงี้ยก็น้ำพริกน้ำปลาราดอย่างเงี้ยบางคนชอบกินออกเค็มๆหน่อยเนาะ
แตงกวาเราก็จะตักได้เลยเนาะ
ค่ะ
แชร์ไปให้เพื่อนยัง
อืมอยากชิมอ่ะ
ชิมอะไร
ขอกินยำหน่อยยำ
25 บาทนี่อิ่ม
อิ่มเลยค่ะ
อร่อย ข้าวก็ได้เยอะมากแต่บางวันก็แบบกับข้าวเยอะแบบกับข้าวจนเหลือแบบให้แบบเต็มที่มากเลยแบบ25 บาทนี่คุ้มมากผัดหมู
แม่ค้าโรงอาหารใจดี
อืมอร่อย
มาค่ะกินข้าว
หมูทอด ชิ้นใหญ่มาก
กินข้าวกันนะคะ ใครที่ดูอยู่
หมูทอดกับน้ำจิ้มกะปิ
อืม
สวรรค์
อร่อย
สวรรค์ อย่าลืมกินข้าวเช้ากันนะคะทุกคน มาเรียนทุกวันอย่าลืมกินข้าวนะคะ
ข้าวเช้าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดนะคะทุกคน
ใช่ค่ะไม่กินข้าวก็อย่างอื่นขนมปังนม แต่ต้องกินนะคะเพราะว่า เราต้องใช้พลังงานตอนเช้า อิ่ม อร่อย perfect กินทุกวันไหมป้ากินที่นี่ทุกวันไหม
น่าจะเกือบทุกวันค่ะ
ใช่ไหมมันมีอะไรบ้างในโรงอาหารอ่ะ
โอ้ก็จะมีร้านข้าวแกงตามสั่งก็มีค่ะแล้วก็พวกก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บอย่างนี้ค่ะ
อืม
ไอศกรีมขนมปังเครปผลไม้ใช่ไหม
ใช่
ครบเลยค่ะ
ค่ะ
คาวหวาน
น้ำ อือฮึ
เปรี้ยว ทุกอย่าง
แล้วก็ถูกๆทั้งนั้นเนาะ
ค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ
อยากกินหมูทอดของกองค่ะ
ค่ะ ชอบมาก
ไปเอาไปดิ เอาน้ำจิ้มไหม
ไม่
หมูชิ้นใหญ่มาก
ทำกะปิ
กินอยู่กับมะเขือ หมูทอดก็ไม่ได้กะโหลกกะลาเด้อ นะ
บอกก่อน
หืม กินไปดิ อร่อย
จะไม่ค่อยได้พูดนะคะเพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเช้ามา
ก็คงหิวแหละเนาะ
หิวข้าว
ก็คงหิวเลยเนาะดูออก อย่างกะเพรา
อร่อยค่ะเมค่ะ
กะเพราไก่ ขอกินอยากกินอยากกินกึ๋น เอ้ยกินไส้ ขอนะ
เสียงเป็นไร
อืมอร่อย อร่อยอร่อยทุกอย่างเลยแบบ แล้วก็มีให้เลือกเยอะมากกับข้าวแบบบางวันนี่ก็ยืนคิดจนแบบ
คิดไม่ออก
เยอะมาก
คิดไม่ออกว่าจะกินอะไร
ใช่ค่ะ แต่ทุกคนก็จะเหมือนแบบประมาณว่ามันสั่งได้สองอย่างใช่ไหมก็จะมีเมนูประจำอย่างหนึ่งแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็จะกินอะไรเพิ่มเติมก็อย่างเงี้ย
แต่ละคนมีเมนูประจำอะไรบ้างคะ
ของหนูจะชอบกินเป็นไก่ทอดหรือไม่ก็หมูทอดกับน้ำจิ้มกะปิค่ะ
อือฮึ
สำหรับของหนูนะคะ ก็น่าจะเป็น แกงจืด แล้วก็
เหรอ
พวกแกงเห็ดอะไรอย่างนี้ค่ะ
ชอบกินแกงอะเนาะ
ชอบแกงเพื่อนด้วย
ลาบหมู
ออมน่าจะไม่อ้วนนะกินด้วยเต้นด้วยนะคะ
กินแล้วก็ย่อย
กำลังจะแรป ออมกำลังจะแรป
เข้าใจ feel แบบเข้าใจ feel แบบว่า
เก็บมือไว้ นะ
เบาหวานอย่างนี้ปะ ไม่บูลลี่เด้อ
ปิดเสียงนะคะลูก เดี๋ยวเสียงนกร้อง
นกอยากกินข้าวด้วย
อือฮึ นกมันหิวข้าวมันได้กลิ่นข้าวมันก็ร้องตาม
มันหอมไง กับข้าวหอมจนนกร้องเลย หมูทอด ก็น้ำจิ้มกะปิ ลงตัว
แกงฟักทอง
อร่อย
แกงฟักทองที่นี่เขาก็อร่อย ฟักทองเขาจะหวานมันมาก
มันด้วย
วันนี้มีอะไรปะ มีแกงหน่อไม้ไหมวันนี้
น่าจะไม่มีวันนี้
เนาะ
มีปน
จะกินบางวันก็มีแกงหน่อไม้กินถ้ามันมีวันไหนมีแกงหน่อไม้หนูจะกิน เพราะว่า อยากกิน
แกงหน่อไม้แกงส้มแกงหน่อไม้ส้มก็มี
ค่ะ แบบอาหารแบบบางวันก็อ่อมอย่างเงี้ยอ่อมผักใส่พวกเครื่องในไก่อย่างเงี้ยอุ้ยเมนูเยอะมาก แต่ละวัน ยำปลากระป๋องก็อร่อยนะคะ ไม่ได้แบบ
วันนี้มีผัดเผ็ดปลาดุกด้วย
นะ อยากกิน แต่ว่าเขาสิเอาหลายอย่างก็กินบ่เบิดหลาย ให้เยอะมาก คือ25 บาทนี่คืออิ่มเลยจบเลย
กับข้าวรอบๆอาชีวะเราก็เยอะโรงอาหารกับข้าวก็ถูก
ข้างนอกนี่จะราคาสูงกว่าข้างในวิไลเนาะแล้วก็ ข้างในวิไลมันก็ดีตรงที่สะดวกสบายไม่ต้องเดินออกไปแล้วก็ไม่ต้องต่อคิวเยอะเพราะว่าตามสั่งก็ แป๊บเดียวราดข้าวราดแกงก็แป๊บเดียวเพราะว่ามันมีสองร้านแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวสองร้าน แล้วก็ราคาไม่แรงด้วยค่ะแบบ สำหรับคนสบายๆไม่ต้อง เนี่ย กินข้าวนี่
save ตังค์ save ตังค์ได้เยอะเลยอ่ะ
ค่ะ
จริงๆอยู่ข้างนอกแถวแถวรอบๆรั้ววิไลเราเนี่ย ราคาก็สูงกว่าในวิไลเยอะเหมือนกันนะ
ใช่
หลายๆคนรู้สึกเก่าก็แบบมีร้านชอบกินร้านแม่ร้านนี้ร้านนั้นก็แบบคิดถึงอย่างเงี้ยเนาะ กับข้าวก็ยังอร่อยเหมือนเดิมนะคะ
ราคาก็ไม่ปรับด้วย
ค่ะ
ราคาก็เท่าเดิม
ราคาน่ารักเหมือนแม่ค้าเลยค่ะ ยำก็อร่อยเด้อ หมูยอชิ้นโตมาก เนี่ย
พวกหมูยอหรือว่ากุนเชียงทอดเนี่ยเขาก็ทอดได้อร่อย ทอดแห้งไม่มีน้ำไม่มีมันเยอะเท่าไหร่กุนเชียง
ค่ะ อร่อยเลยแหละอร่อยมากแบบทำแบบ ใส่ใจไม่ทำแบบ
อือฮึ
คุ้มค่าคุ้มราคา
แม่ก็ชอบเขาทอดกุนเชียงเขาทอดแห้งแล้วไม่เยิ้มแล้วก็ไม่ไหม้อ่ะมันก็หอมหอม
ไม่ใช่แต่นักศึกษานะคะที่กินในวิไลอาจารย์หลายท่านก็ กินที่วิไลเหมือนกันเพราะว่าอาหารอร่อยเลยใช้ได้เลยนะคะ
สำคัญนะมันถูกอิ่ม25 บาทอิ่มเลย
อิ่มแล้วก็คุ้มค่าเลยแบบ25 บาทจบ น้ำอีก5 บาท10 บาท อยู่ได้ทั้งวัน อยากกินของหวานก็ ไอครีมก็มีเค้กก็มี ลูกชิ้นก็มี
ขนม
ขนมปังปิ้งก็มีร้าน
ใช่
ร้านตรง
โคตรอบเนยก็มีเนาะ
ใช่ค่ะ ของกินเยอะ แบบ ครบเลยไม่ต้องออกไปข้างนอกกินเสร็จก็นั่งเล่นแถวนั้น รอเรียน
ส้มตำยายเตี้ยด้วยใช่ไหม
อืมมีส้มตำลืมไปเลย
ลืมส้มตำ
ไว้เอาไว้
ลืมส้มตำ
EP หน้าอะไรหน้าเนาะ
แน่
ใช่ส้มตำยายเตี้ยนี่มีหลายสูตรเลย
สุดยอด
เฮ้ยส้มตำต้านโควิดใช่ไหม
อืมแต่ว่าห้ามห้ามชวนนะ
แซ่บมาก
ถ้าชวนแล้วคือเราสั่งยังไงเราจะไม่ได้ตามที่เราสั่งเลย ถ้าชวนยายเตี้ยคุยไปด้วยตำไปด้วยเนี่ย
วันนั้นสั่งไม่เผ็ดโอ้
อือฮึ
น้ำตาไหล
ไม่ได้กินไม่ได้เลย
น้ำตาไหล
คำเดียวปี๊ดขึ้นหัวเลย
เดี๋ยว ก็เลยไปชวนคุยใช่ไหมล่ะ <laughs> ถ้าชวนคุยเราจะไม่ได้อย่างที่เราคิดเลยอ่ะ ยายเตี้ย
แต่ส้มตำก็น่ากินนะคะว่าก็เป็นบุฟเฟ่ต์ผักเนาะเลือกผักตักอยากกินแบบสำหรับคนชอบกินผักนี่คือ
ผักลวกถั่วงอกอย่างนี้
ผัดหมี่ด้วยเนาะหมี่เหลืองหมี่ดำเลยเนาะ
ใช่ มีขนมจีนด้วย ขนมจีนน้ำยา
ขนมจีน20 บาทใช่ปะ
ใช่
ใช่
ประมาณนั้น
20 บาท
ขนมจีน20 บาทผัดหมี่ก็20
กินด้วย เพื่อนมาสองแล้ว
โอเค EP นี้เนี่ยนะคะ กินอย่างอร่อยอร่อย
อิ่มแล้วค่ะ
อิ่มเลย
คุ้มมาก กินทุกวันค่ะ เพราะว่า เนี่ยก็ save เงินของเราเนาะทุกวันแต่ละวันดีกว่ากินข้างนอก อร่อยปะ
อิ่มแล้วเหรอ
อิ่มเลย กินหมดแล้วเนี่ย
ยังไม่หมดเลยนะ
หมูทอดอร่อยมาก หมูทอดหมดก่อนเพื่อนเลย อีกคำนึง อร่อย
แถมอีกคำใช่ไหมคะ
มีความสุขเราได้กินของอร่อยๆ เป็นไงบ้าง
อืม
อิ่มแล้วค่ะวันนี้ ปิดเลย
ปิดเลยเหรอ
อืม
ค่ะสำหรับ EP นี้ ก็เป็น EP ที่อร่อยอร่อยมากเลยค่ะ เป็นข้าวเช้าของพวกเราเลยค่ะ
อิ่มมาก
ค่ะ วันนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะ ติดตาม EP ต่อไปของพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ